สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ยายสามาอีกแล้ว วันนี้ไปซื้อลูกพลับมา ซื้อมาตั้งหลายกระบะนะเนี่ย ไปซื้อมาจากเนตโช แล้วก็ซื้อสองร้านเลย กระบะละ 20 โครน 20 โครน ถ้าตังไปห้ามันก็เท่าไหร่คิดดูเลย แล้วก็มะม่วงด้วย มะม่วงคนเดนมาร์ก โอ้ มะม่วงนี่นะ ซื้อมะม่วงมา มะม่วงมาสี่หน่วย สี่ลูก สี่ลูกนี่ ลูกละ 6 โครน เบิ่งพี่น้อง ต้องใส่แว่นนะ แต่ถ้าไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น ซื้อลูกพลับ อยากกินลูกพลับ ก็เลยไปซื้อมา เข้าตั้งมาหลายช็อป เข้ากี่ช็อป สาม อยู่เดนมาร์กหนึ่ง ร้านนี้ไม่มี ก็ไปร้านหนึ่ง ไปดูสามร้าน ร้านที่สี่ไม่ได้ ร้านที่สามได้ เลยได้มาสองกระบะเลย บะละ 20 โครน หน้านี้ต้องกินลูกพลับ แซ่บพี่น้อง กินลูกพลับเหมือนกันนั่น นี่พี่น้อง สวยงามไหม และมีมะม่วงด้วย มื้อนี้วันพุธวันพระก็บ่ได้กินเจหยัง บ่ได้นั่น ได้กินเหล้าอยู่ ไปเฮ็ดงานกลับมา ไปเฮ็ดร้าน ไปอยู่บ่อนยังบ่ ร้านนวดเขาบ่เปิดความร้อนหลาย มันก็เลยหนาวปวดหลังไปเลย ฝรั่งเขาบ่หนาว เฮาหนาว กลับมาฮอดบ้านหนาวแฮง ปวดหลังแฮง กินเหล้าลงไปแล้ว ค่อยยังชั่วว่าปวดหลังเลย คล้ายๆ ว่า มันหนาว ถ้ามันบ้าน ร้านมันใหญ่นี่ ก็เลยกลายเป็น ลูกค้าก็บ่ค่อยมีหลาย บัดนี้อีกคนหนึ่งเขาก็บอกเลิก บ่ได้เช่านำกัน เขาก็ย้าย เขาก็ย้ายหนีนะ ก็เลยกลายเป็น <coughs> การเฮ็ดงานทางนี้มันก็เป็นไปอย่างหนึ่งเลยนี่ เป็นไปแบบที่บอกว่า บ่พอใจก็หนีจั่งซี้นะ เฮ็ดร้านขึ้นมาแล้วก็ไปเลย ก็เลยกลายเป็น จักสิเว้าว่าจั่งใด เมษาไปเฮ็ดมาแล้วก็เลย มันก็เลยดีแหน่บ่ดีแหน่ หมู่ก็ย้ายออก มันก็บ่แม่นหมู่หรอก เฮาไปเฮ็ดกับเขา บัดนี้เขาไปโดยเฮา เขาบ่ลาเฮานะ มันก็เลยกลายเฮ็ดให้เฮาเซ็ง <coughs> มันมีความเซ็งหลายอย่าง แต่แบบพวก อย่างคนอื่นเขาซื้ออาหารมาเฮ็ดกินกัน เฮ็ดกินแซ่บๆ แต่ของยายสา กินบ่ได้จั่งซั้น กินข้าวก็แค่น้ำพริก พริกแกงหยังก็แล้วกันไปจั่งซี้นะ ผลไม้นี่กินดี มื้อนี้รู้สึกว่า คล้ายๆ ว่าไปซื้อ มื้อนี้มาอวดว่าไปซื้อลูกพลับมา โอ้ยอ <laughs> ไปซื้อลูกพลับมา ช็อปนี่บ่ดีบ่มีก็ไปช็อปใหม่ ช็อปใหม่ ไปแม่นตั้งสามช็อป พอมันต้องมีช็อปใดช็อปหนึ่งล่ะไป ช็อปเดนมาร์กเขาบ่คือเมืองไทย เมืองไทยเขาวางเต็มถนน ช็อปนี่เขาก็อยู่หม่องหั้นหม่องนี้ ปั่นกันไปจั่งซี้ มื้อนี้บ่ต้องไปซื้อ บ่ต้องไปหยัง ลูกพลับทางนี้นะ เขาบ่มีเม็ดเด้พี่น้อง จักเขาสิไปปลูกได้เหรอ เพราะว่าเม็ดมันบ่มี พลับนี่ไม่มีเม็ด เขาสิบอกว่ามันมาจากประเทศใด มาจากประเทศสเปนเนียน อันนี้ลูกพลับนี่มาจากสเปนเนียน ถ้าสเปนเนียนมันจะบ่ค่อยมี เขาเรียกคีวี เควี เควี แต่บ่มีเม็ด เฮาก็เลยบ่ฮู้สิเอาพันธุ์หม่องใดไปปลูก บางช็อปเขาก็เอาลงขาย บางช็อปเขาก็บ่ลงขาย มันก็เลย เขาสิซื้อ เขาสิเอามาขายเป็นเม็ดจั่งซี้ โชคดี ไปได้อยู่เนโช เนโชมา คลิปนี้บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคำเว้า หมู่ก็ลาออกจากไป เฮาไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างโล่งโจ้ง <laughs> เฮาก็เลยช็อกเกียแหน่ ก็ตกใจแหน่หน่อยหนึ่ง บัดนี้ก็เลยกลายเป็นบอกว่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เอาลูกพลับมาอวดกัน ลูกพลับเอามาอวด มะม่วง มะม่วงร้านไทยมันแพง เราก็กินมะม่วงเดนมาร์ก มะม่วงอย่างนี้นะ เฮาไปซื้อร้านไทยหน่วยหนึ่งตั้งว่า 30 โครน ไปซื้อของร้านช็อปเดนมาร์กหน่วยละ 6 โครน กินส่ำนี้พอแล้ว บ่ได้อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า หวัดดีจ้า